ชนให้กันไป
ใช่คามาโชนั่นจะพังแล้วนะ
มันไม่พังรถไม่พัง
ไม่มีวันพังเลยเหรอ ต้องชนให้เบียดเบียดให้มันออกไม่ได้นะ
เบียดมาดิ โอ้โหเราเข้าได้ปะเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
สามสามเจ็ด ใกล้ร้านหน้ากาก มันกลับโรงเรียนนั่นน่ะ มันกลับโรงเรียนนะ
เทศลีก่อน
เจอละเจอละ
เอ้ยติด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 มันติด
ม่วงไก่พังสีม่วงไก่
อย่าชนอย่าชนอย่าชน
คันไหนคันสีส้มมาหรืออะไร
บอกว่าบอกว่าอย่าชน
คันสีอะไรสีส้มใช่ปะ
ม่วงจะม่วงพังละ
คันสีส้มใช่
คามาโชสีน้ำเงินติดแล้ว
เฮียลอยเลย
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อก
ไอ้เฮียน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เออ
ผมขับรถไปเติมครับเติมน้ำมันครับ ถังไอ้สัตว์น้ำมัน คิดด้วยหาปั๊มไม่เจอ แต่ขยับไม่ได้แล้ว เพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยประมาณออกไปเลี้ยวซ้าย
เอาคำมาช่วยคันนี้
นอนเตียงทันปะ
เขาชนเพื่อนเราตาย
เนี่ยไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ไอ้ไอ้ไอ้คำมาช่วยคันนี้แหละคำมาช่วยคันเนี้ย เนี่ยไอ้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 คันที่ควันควันขึ้นนะพี่
พี่ชายครับที่นั่งข้างๆผม
ไอ้คันข้างผมเนี่ย
เลือดลดปะ ไม่เลยไม่เลย ผมเลือดลดยี่สิบเลยอ่ะ กลับไปนอนเตียงได้ว่าดูว่าเขาลงบวกกันแล้ว
ไม่พังหรอก
เมื่อกี้ผมจะชนคนนะคนนั้นวิ่ง
ไม่พัง ถึงควรขึ้นมันก็ขับได้อยู่ดี
โทษนะครับโทษนะครับเมื่อกี้เพื่อน
อยู่อ่ะคุณไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่คือลงลงมาตีกันแล้วไม่ควรขับรถแล้ว
คันชนสีดำชนคันสีดำ
ใช่ใช่ใช่ไอ้เมื่อกี้คือผมมาเร็วไงแต่เพื่อนคุณ
อันนี้ผมเข้าใจว่ามา
ชนตั้งนาน
ใช่อันนี้ผมอันนี้ผมเข้าใจว่ามาเร็วแต่ว่าเขากำลังนัวอยู่ตรงรถสีดำเนี่ยครับ
ไอ้คันเนี้ยผมบั๊มตั้งแต่
เกียร์อะไรอีกอะดามงดราม่า
ไม่พังก็บอกแล้วประเทศรถไม่พัง
รถรถนี้ใช้เครื่องยนต์เจ็ดครับใช้ใช้ก่อเจ็ด
สีชมพูโคตรถึก
ยอมเลยอ่ะโอ้ย
ยอม
ใช้ใช้
ยอม
ใช้ก่อดาวอังคารทำ
งั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับพี่ถ้าถ้าเรื่องชน
ไม่ไม่ไม่เราเล่นกันสนุกสนุกนะแล้วกันนะ
ถ้าเป็นเรื่องชนพวกเนี้ยถ้าเป็นเรื่องชนแค่นี้ขอโทษขอโพย
ขอโทษกันแล้วขอโทษแล้วกันนะครับขอโทษแล้วกัน
พี่ไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครชนอ่ะเมื่อกี้ใครชนอ่ะขอโทษด้วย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 
โอเคครับ ถ้าขอโทษขอโพยกันแล้วก็จบจบกันไปแล้วพี่เล่นกัน
ร้อยโลก็เสียพูถึกจริง
ใช่เอาสนุกดีกว่า
วงตีกันต่อประเทศจะรีแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตี
เดี๋ยวรีเจอกันหลังนี้ครับ
เอาจริงๆนะคันเนี้ยถึกเกิน
อันนี้ทำครับจากวัสดุดาวอังคาร
อะไรอ่ะ ไม่ได้ตีเลยเหรอ?